เสร็จแล้วค่ะ2ลูก
เรียบร้อยตอนนี้เรามีลูกโป่งเต็มเลยเฮ้ย
โอ้อาจารย์ครับของอันตรายครับอาจารย์
โอ้ ย อาจารย์
เมื่อกี้อาจารย์เพิ่งทำอะไรไป
ลนไฟค่ะ
จุดไฟลูกโป่งครับ
จุดไฟลูกโป่ง โอเคลอยเท่ลอย
โอ้
ทำไมมันไม่แตกล่ะคะ
มันมีน้ำมันมีน้ำแน่เลยแน่เลย
อ๋อ นี่ไงมันมีน้ำค่ะ
เราพอจะเดากันได้แล้วนะว่า มันคงมีน้ำและมันคงมีผลอะไรสักอย่างแต่อาจารย์อยากจะรู้จริงๆว่าผลนั้นมันคืออะไร
น้ำมันมีเหมือนกันระยะ
มากันใช่ไหมโอเค
ที่จะเข้าไปความร้อนที่จะเข้าไป
และนี่คือสิ่งที่อาจารย์จะมาอธิบายวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของการถ่ายเทความร้อน
โอ
ถึงแม้ว่าเราอาจจะเคยพูดกันไปบ้างแล้วเรื่องของการถ่ายเทความร้อนแต่วันนี้จะมาคุยกันในลักษณะที่ว่าเอ๊ะการที่มันมีน้ำเนี่ยมันช่วยกระบวนการการถ่ายเทความร้อนได้ยังไง
้
และด้วยเหตุนี้นี่เองเลยทำให้ลูกโป่งเนี่ยสามารถถ่ายเทความร้อนออกไปยังน้ำได้ตัวมันเองก็เลยยังไม่แตกเอาแหละเดี๋ยวเราไปดูการทดลองที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันอีกสักอันหนึ่งดีกว่าแต่เดี๋ยวอาจจะต้องมีอะไรระเบิดอีกแน่เลยงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ เอาละครับสำหรับการทดลองนี้อาจารย์จะลองมาปรุงไข่ให้สุกกัน
โอ้โห
โอเคอาจารย์มีไข่นกกระทามาอาจารย์ก็ใส่ไปในชามเนาะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปเข้าไมโครเวฟ
โอ้
พร้อมนะ
ไม่น่านานนะคะ
เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่ามันใช้เวลาสักเท่าไหร่ไป
1 นาทีก็พอมั้งคะ
เรียบร้อ
โอ้โหไม่ถึงนาที
ย เกิดอะไรขึ้นได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะปุ้ง
ได้ยินครับมีการกระแทกจากข้างใน
ท่าทางเราจะไม่ได้ไข่สุกมากินซะแล้วเดี๋ยวลองดูสภาพ
น่าจะได้ไข่แตก
ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองอะค่ะ
เมื่อกี้ประมาณ20วินาทีแต่ก็จะเห็นได้ว่ามันระเบิดเลย เอาล่ะเดี๋ยวอาจารย์จะทำการทดลองอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เราอยากจะได้ไข่ที่มันสุกกินได้
โอ้ ขอให้สุกแบบจริงๆนะคะ
แบบกินได้นะไม่ระเบิดเถิกเมื่อกี้นะนั้นลองดูอาจารย์ก็ใส่ไปเหมือนเดิมแต่คราวนี้อาจารย์จะใช้เทคนิคเดิมก็คืออาจารย์มีน้ำมาช่วยเหมือนตอนที่เราทำการทดลองกับลูกโป่งเนาะ
อ๋อเหมือนลูกโป่ง
ใช่แล้วอาจารย์ก็เทไป โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ามันจะอยู่รอด
ระเบิดเหมือนครั้งเมื่อกี้ไหม
<laughs> นานกว่าเมื่อสักครู่ไหมไป เอาล่ะเราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณตั้งเกือบครึ่งนาทีนะนานกว่ารอบแรกนะเดี๋ยวมาดูซิว่า สภาพมันเป็นยังไงบ้าง นี
โอ้ไม่มี
่
ยัง
อะไร
อาจารย์
อยู่รอด
เกิด
ลองแตะอยู่อุ้ยน้ำร้อนน้ำร้อนจะเห็นได้ว่าลักษณะนี้ก็คืออาจารย์ใส่น้ำไปพอสมควรเนาะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับท่วมมันมากแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็พอที่จะเปรียบเทียบกับการทดลองของลูกโป่งได้ก็คือไอ้เจ้าตัวไข่เองอาจจะได้รับพลังงานจากไมโครเวฟมาเหมือนกันแต่ด้วยความที่มันมีน้ำ
ครับ
มาช่วย
ตัวไข่ก็เหมือนลูกโป่งใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันก็เลยสามารถที่จะ
ให้มันถ่ายเทความร้อนออก
ถ่ายเทความร้อนออกไปได้ ถึงแม้ว่าน้ำเองอาจจะได้รับพลังงานมาด้วยก็ตามแต่มันก็ยังพอมีที่ให้ระบายความร้อนของตัวเองออกไปได้มันก็เลยไม่ได้สะสมพลังงานจนตัวเองระเบิดนั่นเอง
อืม อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้น้ำทำหน้าที่เป็นสื่อที่ช่วยในการระบายความร้อนได้
อ๋อค่ะ
มันก็เลยไม่ระเบิดคราวนี้อยู่รอดปลอดภัย
อาจารย์ครับ
ครับ
แล้วอยู่ๆทำไมอาจารย์ถึงมาพูดเรื่องลูกโป่งไข่อะไรพวกเนี้ยครับ
มันเกี่ยวข้องกับอะไรเหรอคะ
นั่นน่ะสิอาจารย์ก็อยากรู้พวกเรานึกถึงอะไรเวลาอาจารย์พูดถึงเรื่องเอาน้ำมาช่วยในการระบายความร้อน
วิธีทำให้ระเบิดไม่ระเบิดครับอาจารย์
โอ้
<laughs> สังเกตไหมว่ารถยนต์ เราจะต้องมีการเติมน้ำในหม้อน้ำ
อ๋อ
คุ้นๆไหม เพราะฉะนั้นเราพอจะรู้ว่าเวลาเราใช้รถยนต์ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเครื่องจะร้อนแต่คราวนี้นึกภาพถ้าเครื่องยนต์มันร้อนจัดๆเนี่ยแล้วมัน <laughs> อาจจะบึ้มเลยคือมันไม่รู้จะเอาพลังงานที่มันมีจนมันร้อนเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยโอ้แย่แน่ๆเครื่องยนต์มันคงต้องร้อนจัดแน่ๆเลย
เครื่องจะร้อน ระเบิด อ๋อ
เราก็เลยต้องมีการเติมน้ำในหม้อน้
อ๋อเพื่อให้มันเย็นล
อื
ำ
ม
ง
และไอ้ตัวหม้อน้ำนี่แหละก็จะเอาน้ำนี่แหละค่อยวิ่งไปผ่านในเจ้าตัวเครื่องยนต์เพื่อเอาความร้อนออกมาช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ร้อนจนเกินไป
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าอะไรนะเครื่อง overheat อะไรเงี้ยเครื่องยนต์
อ๋อเคย
อ๋อ
มันร้อนจัดร้อน
ได้ยิน
overheat
จัดนะ
อันนี้เคยได้ยิน
เพราะฉะนั้นเราต้องคอยหมั่นเช็คว่าเอ๊ะระดับน้ำในหม้อน้ำเนี่ยมันมีหรือเปล่าเพราะถ้าไม่มีเนี่ยมันก็เลยจะไม่มีตัวช่วยที่จะไปเอาความร้อนออกจากเครื่องยนต์
อ๋อ มันเจอความร้อนเยอะ
เยอะแล้วเครื่องยนต์ก็จะอาจจะเสียได้พังได้อันตราย
overheat นี่คือเหมือนความร้อนเกินขีดจำกัดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่และตัวน้ำนี่แหละจะมาช่วยควบคุมให้ระดับความร้อนมันไม่สูงจนเกินไปเอาละครับและนี่ก็คือสิ่งที่น้องๆต้อง ช่วยกันดูว่าเวลาเราใช้รถยนต์เนี่ยเราต้องหมั่นเช็ค รถยนต์ว่าระดับน้ำในหม้อน้ำเนี่ยมีเพียงพอหรือเปล่าถ้าไม่มีก็เติมให้เรียบร้อยเพื่อช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ครับ